คุณผู้ชมคะช่วง #Cooking Class วันนี้ค่ะนำเสนอเมนูคลาสสิกที่ฟังดูง่ายที่สุดแต่ทำยากที่สุด เพราะว่ามันเบสิกที่สุดก็คือ Spaghetti Olio ไม่ใช่โอริโอคุกกี้นะ เรียกว่าหลายๆคนก็คงต้องเคยทานแหละเวลาไปสั่งอาหารที่ร้านอาหารนะคะ มันจะเป็นสปาเกตตี้ที่มากับพริก แล้วก็กระเทียมแล้วก็น้ำมันมะกอกแค่นั้นจริงๆเราใช้เครื่องปรุงค่อนข้างน้อยเราจะเลือกใช้เครื่องปรุงที่ดีที่สุด ตอนนี้เราตั้งน้ำนะคะเพื่อให้เดือดซึ่งอาจจะใช้เวลาสักนิดนึง ทอดเบคอนไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันลงไปเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นการเอาน้ำมันออกมาจากเบคอนเราก็ใช้ไฟไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะไม่งั้นมันจะไหม้ซะก่อนที่มันจะเหลืองทอง การสับกระเทียมก็แล้วแต่เราคือถ้าเรายังอยากให้มันมีแบบ เนื้อของกระเทียมอยู่นะคะก็ไม่ต้องสับละเอียด น้ำมันมันเป็นสื่อกลางที่จะทำให้อาหารสุกเร็วนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งเอาน้ำมันออกเนี่ยอาหารมันก็จะมีเวลามากขึ้นในการที่จะค่อยๆเปลี่ยนสีฉะนั้นบางคนที่บอกว่าหนูทอดเบคอนแล้วมันไหม้ตลอดหนูลองเอาน้ำมันออกนะลูกนะ สำหรับเบคอนนะคะเราก็เก็บเอาไว้ เรารอเส้นสักแป๊บ เมื่อมันเกือบๆเราก็จะเริ่มทำซอส เอาออกจากความร้อนก่อนเลยใส่ได้เลยนะคุณไม่ต้องแบบว่าล้างน้ำอะไร เราก็จะเพิ่มความนวลของ จานนี้นะคะด้วยพาสลีย์ และชีส เรียบร้อยค่ะ Spaghetti Bacon Olio ค่ะ